ดีจ้าสวัสดีรอบห้องนะคะบีมไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันมาก ไม่ได้ไลฟ์สดนานจนแบบ ทุกคนลืมบีมไปหมดแล้วอะ อ๋ออยู่บ้านใช่ไม่ได้ไปไหนเลย ทุกคนคิดว่าบีมไปไหนอะ อยู่บ้าน เออ คลิปที่เห็นมันเป็นคลิป rerun อะ ตั๊กแตนยงโยกเหรอ <laughs> คืออะไรอะคุณแม่บอกเขาไปสิว่าบีมอยู่บ้านป่ะ
อยู่บ้าน
เออ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านทุกวันเนาะ
ครับ
เออ เห็นไหม ทุกคนคิดว่าบีมไปไหนหรอ ฮะ
มาดีไหม
สวัสดีตำรวจมาด้วยนะคะสวัสดีหาเงินเติมน้ำมัน อยู่บ้านแน่ๆเนอะพี่ใช่ค่ะ เหงาเลยหายทั้งคู่ เออ แล้วพี่อุ้ยไปไหนอะ อยู่บ้าน <laughs> บ้า พี่อุ้ยไม่ได้อยู่บ้าน พี่อุ้ยอยู่คอนโด สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพี่พีทด้วยนะสวัสดีค่ะ ทุกคนมินจะบอกว่าบีมไม่ได้ไลฟ์สดมาแบบเกือบ10 วันนะคิดถึงทุกคนมากนะคะพูดเลย ขาดการพูดคุยไปนานมาก แล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลย เหงา พอเหงาใช่ปะใจมันก็จะโหยหานิดนึงแบบในการที่เราจะต้องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นจิตใจเราก็ต้องแบบออกไปเที่ยวบ้าง คือเขาเรียกว่าพักผ่อนนั่นเอง มีคนโดนหอมแก้มด้วยจริงเหรอใครอ่ะ ไหนไหนจะลุกพี่วิคะ เออ ใครอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่พีทน่ารัก เหงาจริงเหรอเหงามากคิดถึงคุณตำรวจนั่นแหละ แล้วก็คิดถึงทุกคนเลยอยากคุยด้วย ของขวัญรอบนี้สำหรับทาสแมวเลย หนูเป็นทาสแมวจ้า ใช่ คือ VJ แอปเนี้ยเป็นทาสแมวเยอะ สังเกตว่า วันนี้เอาหมามาล่อ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วมีทาสหมาไง ขอบคุณค่ะน้องน้ำ ยาก แบบนี้สิ เขาถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะน้องน้ำ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาคุยกันยาวๆไปเลยนะ อุ๊ย อุ๊ยทำไมสติกเกอร์มันน่ารักจังเลยอะ ทำมานานยังครับ ยังไม่นานเลยค่ะวีเจแก้มเพิ่งมาทำเอง อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันน่ารักจังเลยสติกเกอร์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีวีเจของขวัญด้วย อุ๊ย พี่พีท พี่พีทส่งให้588เลยเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย อุ๊ยขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าวันนี้มันมีกิจกรรมอะไร มันมีกิจกรรมอัพเวลนะทุกคน <coughs> ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมนะทุกคนกิจกรรมอัพเวลคูณ8พูดเลยว่า เดือนที่แล้ว เขาให้เก็บ500,000แล้วเก็บไม่ได้ ต้องไปกราบขอเขาไปกราบพี่คะลดจาก500,000เหลือ400,000เธอขอร้อง ไม่ไหวจริงๆคือไม่ไหวจริงๆทุกคนโอ้โหแอปนี้เก็บยากมากแต่พูดเลยว่าเดือนที่แล้วอะบีมพลาดตรงที่ว่า5วันแรกบีมไม่ได้ไลฟ์โอ้โหน้องน้ำทุกคนสุ่มเลยค่ะ โอ้โห กดไม่ทัน มาว่าเดือนที่แล้วบีมพลาดตรงที่ว่า5วันแรกบีมไม่ได้ไลฟ์สดเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้เราต้องห้ามพลาด5วันแรกไอ้5วันแรกนะคะ ไป
ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินไปไหม เรื่องทุกอย่างแล้วเธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยหรือเธอ ได้แค่เพื่อนกัน เฮ้ยมันจะเกินไปไหม
หวัดดีค่ะหวัดดีเรนโบว์ด้วยนะหวัดดีวีนิววีเจทุกๆคนที่เข้ามาด้วยนะคะผม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะ วันนี้ส่งหน้าฮอต12นะ แล้วจะบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมอัพเวลด้วยทุกคนมาเล่นกัน มาร่วมเล่นกันได้ <coughs> สวัสดีเบนซ์สายฟ้าด้วยนะคะสวัสดีผมรับงานอินด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีวีเจอิงด้วยนะสวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมเพลงนี้บิมเต้นไว บิมเต้นก่อนเพลงได้ไงวะบิมลืมท่าอีกแล้วทุกคนสวัสดีพี่ ทัดพงษ์ด้วยนะ มีใครได้ดูข่าวบ้างมีใครได้ดูข่าวไอ้นี่มั่ง ที่สัตหีบอะผับที่สัตหีบอะ น่ารักเกินปุยมุยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเรนโบว์ดูใช่ไหมจะบอกอุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ วีสติกเกอร์แมวน่ารักอะทุกคนจะบอกว่าบิมเป็นทาสแมวนะบิมชอบเซตนี้มากเลย สวัสดีพี่ลักกี้หมีด้วยนะสวัสดีค่ะชอบสติกเกอร์ทาสแมวมาก เพราะฉะนั้นนะพูดเลยว่าวันนี้ ขอแค่สติกเกอร์แมว <laughs> พี่บีมหนูเจอคลิปที่พี่เฮ้ยเดี๋ยวน้องน้ำ <coughs> เมื่อคืนไฟไหม้น่ากลัวมากใช่จะบอกว่าใกล้บ้านบีมเลยนะเพราะบีมอยู่สัตหีบนะทุกคนรู้ปะ เนี่ยพ่อแม่มาหาถึงบ้านเลยอะ กลัว เขากลัวลูกเขาเป็นอะไร เขามาหาถึงบ้านเลยจ้ะ <coughs> สวัสดีพี่ชอบส่องด้วยนะคะสวัสดีวีเจนิวจังด้วย อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะคะพี่พี่ลืม เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำก่อนนะ
แล้วเธอไม่เคยมีฉันเลยเป็นเธอ ได้เพื่อนกัน คอยแต่จะคอยใครคน แต่ใจมันอยากหาได้แค่เพียงเธอ
โอ้ยทาโร่เป็นงานหนึ่งลูก ดูหมาบีมันเป็นงานมากเลยนะ ดู งะ คิดถึงจังไม่ได้บอกพ่อแม่หรอว่าไปช่องไม่ก็ อยู่บ้านบีมอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานพี่ไม่ได้อยู่บ้านนะพี่อยู่บ้านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อาทิตย์ด้วยนะ ไม่มีพิรุธเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาหาอยู่บ้าน มาหาที่บ้าน เพราะว่าอยู่บ้านไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
ที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อาทิตย์ด้วยนะ
เจ้าหญิงจัสมินจะ
ใครเห็นวิดีโอบีมขยับอยู่ฝากกด1ให้หน่อยนะคะ มีนามสกุลเดียวกับบีมด้วยใช่
เวทมนต์
ประเด็นคือบีมอะ ได้ยินข่าวนี้เพราะว่าบีมตื่นมาแล้วทุกคนทักบีมมาแบบเยอะมาก เพราะว่านามสกุลเดียวกับบีมไงทุกคน แล้วเขาก็ทักมาถามว่าแบบเฮ้ยใช่ญาติเราหรือเปล่าใช่ญาติเราหรือเปล่า แล้วก็แบบอะไรวะ ก็เลยกดเข้าไปดู แล้วคือแบบในคลิปคือแบบ เขาหนีตายกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนเอาจริงๆมันน่าหดหู่มากเลยนะ เพราะว่า หนึ่งคือสถานที่มันใกล้ที่บ้านเราสองคือถ้าพี่เบสอยู่ไทยอ่ะพี่เบสอยู่ที่นั่นแน่นอน เพราะพี่เบสชอบเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบโอ้ยโชคดีมากที่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าโอ๊ยเป็นห่วงคนรอบตัวมากยิ่งขึ้น นี่ย้ำกับพี่เบสเลยนะว่าแบบเวลาที่จะไปอะไรแบบเนี้ย คือต้อง save ตัวเองนิดนึง อุ้ยสวัสดีพี่โทนี่ด้วยสวัสดีค่ะ พี่โทนี่ มีอะไรมาฝากบีมปะ เอาจริงคือไม่ได้ไลฟ์หลายวันเนี่ย กลัวจะเก็บของเก็บเวลาไม่ทันเนี่ย
เป็นให้ไหมวันนี้จะ
ไม่กล้าดูคลิปที่แชร์เลย ดูไปแล้วไง วิ่งออกมาคือไฟท่วมตัวเลย
ให้พี่มารักแต่หนู
ดูหรือยัง
จะทำให้พี่ได้รู้
ไฟลุกท่วมตัวเลย พี่โทนี่ดูหรือยัง
หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รัก
ดูข่าวอยู่ พูดเลยเรื่อง TikTok อะไปไหนก็เจอ
ได้ปะ
<coughs> เที่ยวเพลินสินะ ใครเที่ยว ใครเที่ยวอะ อุ้ยสอนเต้นอะไรไม่บอก ยอมรับก็ได้ว่าเที่ยวแต่ว่าจะไม่เล่าให้ฟังจนกว่ายอดจะครบ30,000ยังไม่ได้ดูเลยช่วงนี้ยุ่งมากๆต้องดูไว้นะพี่โทนี่มันจะได้เป็นแบบ
A dream to reach your heart เย้หนูจะทำให้พี่ลืม on list
เขาเรียกอะไรอ่ะ ป้องกันไว้อ่ะ
ใช่แฟนรอให้หนูได้ไหมหล่อกับพ่อมดได้ไหมหล่อเป็นมดหล่อเป็นรถหล่อเป็นจับได้ไหมหนูใจดีน่ารักเหมือนสโนไวท์มา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้ save ตัวเองไว้เพราะว่า มันก็ เขาเรียกอะไรนะมันเป็นเรื่อง เป็นอุทาหรณ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการวางผังของร้านมันไม่ดีเพราะว่าประตูมันมีประตูเดียวแล้วร้านมันใหญ่มากคนเยอะมากอะไรเงี้ยดูอะไรก่อนดูข่าวค่ะ ไหนบอกจะให้หอมแก้ม บีไม่พูดบีไม่พูด
ในปัตตภีเลยนะ
บีไม่พูดบีไม่พูดบีขอเก็บยอดก่อน
พี่ว่าแม้แต่เป็นนักว่าเด็ก
ร้านสร้างผิดใช
พี่ลูกใจที่อยู่กับพี่แล้วนะ
่คือแบบ
จะลอง
ผังร้านเขาสร้างผิด
จัสมินจะพาพี่เป็นขี่
แล้ว ต่อจากเนี้ยคือเวลาเราจะไปร้านเหล้าเราต้องไปดูผังร้านเขาก่อนว่าเขาสร้างถูกหรือแบบ ทางหนีทีไล่อะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้ใครจะไปร้านเหล้าคือดูก่อนนะว่า โต๊ะติดกับหน้าร้านอะมันมีไหมหรือว่าโต๊ะแบบ <laughs> ข้างนอกอะมีไหมหรือว่าโต๊ะที่ติดกับประตูร้านอะมีไหมทุกคนต้องเช็คนะ
หนู
คราวนี้ห้ามไปจองไอ้โต๊ะที่ใกล้ทีวีเวทีแล้วนะทุกคนอันตรายสุดเลย
อยากเป็นเจ้าหญิง
มีคนถือ
พี่หนู
<laughs> เดี๋ยว ถามจริงมีคนถือ คุณแม่เขาบอกว่ามีคนถือถังน้ำแข็งมาด้วย เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่ห่วงตัวเองเลยนะอ๋อเขาอาจจะแบบไปตักน้ำมาหรือเปล่า จริงใน TikTok เหรอเฮ้ยทำไมไม่ได้นะขอบคุณน้องน้ำด้วย นะคะ แต่ก็โดนหอมแก้มไม่อนุญาตเลยไม่มีการบุรีเหรอใช่ที่สัตหีบคือเป็นบ้านเกิดบีมเลยอะที่เกิดเหตุอะ มันตกใจไงดีไม่ยกโต๊ะออกมา <laughs> เอาจริงๆนะคือแบบว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นนะเป็นเกิดเหตุการณ์ที่เราตกใจมากๆเราสามารถยกได้ยันโอ่งอะทุกคนเขาบอกว่ามันมีจริงๆแต่บีมไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่า มันเป็นเราเราสามารถยกอะไรได้บ้างอาจจะเป็นเตียงที่แบบบิวติดผนังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนช่วยพี่โทนี่ส่งด้วยนะขอบคุณนะคะพี่โทนี่เนี่ยพูดถึงใครไม่ได้เนี่ยไอ้นี่ขู่อยู่เนี่ย เอ้ยวันนี้พาหมามาหา ขอบคุณค่ะ แต่หนูนั่งโต๊ะริมเดี๋ยวน้องน้ำเที่ยวกลางคืนด้วยเหรอ
อยากมีเวทมนต์คาถา พี่มาให้เป็นไม้
อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ
คอยฝันรวย
แมวด้วยนะพี่โทนี่วันนี้เขามีกิจกรรมอัพเวลด้วยนะคูณ8อ่ะ เนี่ยพี่โทนี่ส่งให้บิววันเนี้ยเชื่อป่ะพรุ่งเนี้ยเวล300อ่ะ300อ่ะ
ที่พี่มารัก
สวัสดีพี่หมาตัวเล็กด้วยนะคือร้านเขาไม่ได้ขออนุญาตเปิดเป็นร้านเหล้าไงเลยไม่ได้มีอ๋อจริงเหรอ อันนี้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือเขาเปิดเป็นไอ้นี่เหรอหมูกระทะใช่ปะ สวัสดีเลมอนด้วยนะคะจะให้อัพไปไหนก่อนเอาไปถึง1,000ดิ จะไปยอมห้องอื่นได้ไงจะไปยอมห้องอื่นเอาเวล1,000ไปเลย สวัสดีค่ะสวัสดีวีเจแตงโมด้วยนะ อายุครบแล้วครับพี่ ฟังจากข่าวอ๋อ หอยทอดไหม โอ้ยน่ากินอยู่นะ เชื่อไหมพี่โทนี่ถ่ายมาตอนที่บิมหิวมากอะคือแบบตอนนั้นบิมลงเครื่องแล้วบิมแบบรู้สึกหิวมากเพราะบิมไม่ได้กินข้าวเช้ามาบิมรีบกลับมาถ่ายงานเนาะ แล้วอะเปิดไปเจอ story บุคคลหนึ่งนะคะเขาทอดหอยทอด แล้วอีเนี่ยคือแบบท้องร้องแบบ บิมเพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้ทุกคนบาปนะ บาปแล้วหนึ่ง ดีครับสวัสดีพี่ยุทธด้วยนะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ วันนี้ขาดยอด 30,000 นะคะทุกคนใครมีสติกเกอร์ ก็ช่วยกันได้หรือว่า <coughs> ใครอยากเติมก็ add ไลน์ @icoin นะจ๊ะ ไว้ไปทำให้กินอร่อยหรือเปล่า แต่เชื่อว่าอร่อยแหละ ดูน่ากินเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีแจ็คสันหวัง โอ้โห สวัสดีค่ะ ไม่กินข้าวเช้าไปไหนมาไหนบอกอยู่บ้านไงบอกแหละว่าเฉลยแล้วว่าไม่ได้อยู่บ้านแต่ให้ทายว่าไปอยู่ไหนมา ไม่บอกหรอก อุ้ยดีงามสวัสดีค่ะสวัสดีลีสปายด้วยนะจ๊ะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนนะ กด follow บีมด้วย แล้วก็ฝากทุกคนจริงๆ ช่วยยอดบีมหน่อย 30,000K นะคะ อันนี้คือไม่ได้ช่วยแค่บีมคนเดียวนะ พูดเลย เอ้ยพูดแค่นี้แหละ ไม่พูดดีกว่า สวัสดีค่ะ ไปหาแฟนมา ตามมาจาก TikTok จริงเหรอ ตามมาจากคลิปไหนคะ คุณลีสปายสวัสดีจ้าวีเจคนสวย เดี๋ยวนะบิมเคยบอกใน TikTok ด้วยเหรอว่าบิมไลฟ์ในแอปเนี้ย หรือว่าดูจาก About อุ้ยมีม น่ารักเกินปุยมุย ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะ ต้องพาหลานไป MK โอเค ได้เนาะทำหน้าที่คุณลุงที่ดีก่อน คลิปใส่ชุดแดง <coughs> อ๋อ งั้นนะไม่จะน่าจะเป็นของ AllAboutAuyBeam แล้ว ขอบคุณนะพี่ลีสปาย ขอบคุณที่ตามมานะ อ่านทันไหมทันนะคะ ดีแล้วพี่ <coughs> พิมพ์แบบเนี้ยมาดีกว่าไม่มีใครพิมพ์เลย พี่ก็ยังไอเหมือนกัน โอ้ยจริง ทำไมบีมไอวะ เฮ้ย นี่ของขวัญปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มานะ <coughs> พูดไม่ได้แก มานานหรือยังครับ มาประมาณ 10 นาทีได้แล้วค่ะ เห็นใน TikTok เลยขอ ID มา อุ๊ย ขอบคุณนะคะ พี่รีสปาย ขอบคุณมากๆเลยที่ตามมา มาคุยกันได้นะ หมายถึงมาอยู่ในใจผมมานานยังเชโด อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับพี่แจ็คสันแล้วแหละ ที่แบบคิดถึงบีมมานานหรือยัง ถ้าคิดถึงมานานแล้วแสดงว่าก็อยู่นานพอสมควร ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ พี่เป็นห่วงได้เลยจ้า กินเลยแล้วกันเนาะ
เปลี่ยนไปเธออดใจไว้
ไอยังไม่หายหรอ บีมคิดว่าไม่อยากหายแล้วแหละ บีมจะเก็บไอตรงเนี้ยให้เป็นพันธุกรรมแบบถ้าบีมมีลูกอ่ะบีมก็จะให้ลูกไอแบบเนี้ยแหละเพราะว่ามันไส้มันแหละแบบถ้าไม่หายก็เป็นยาวๆไปเลยให้เป็นแบบว่า ต่อเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานไปเลยค่ะ เป็นเขาไม่ได้เป็นโรคนะคือมันเป็นแบบพันธุกรรมแล้วก็คือแบบ พอลูกพูดออกมาก็คือจะติดไอเล็กๆมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะทุกคนเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงเสียงแหบเสน่ห์อะไรเงี้ยก็คือเราก็เป็นแบบผู้หญิงไอเสน่ห์ ให้มันเป็นพันธุกรรมไปเลยค่ะถ้ามันจะไม่หายเพราะว่าบิมไม่กลัวมันละ ช่างมัน I love หวังหรือเปล่าอุ้ย เสี่ยวจุงมีคลิปใหม่หรือยังเดี๋ยวรอตัดก่อนนะ I love you โฮ้ยพี่เล็กป้อนน้ำพี่บ้างพี่หิว กินเปล่า มีคนมาจีบพี่บีมอีกแล้ว เขาฝัดข้อความหรือเปล่าอะจริงเราต้องดูนะว่าเขาจีบเราหรือเขาฝัดข้อความเขาอาจจะก๊อปวางไว้หลายๆห้องแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าคนเขาจะจีบจริงๆเขาอยู่นานแล้วสวัสดีน้องนัชชาด้วยนะ ขอบคุณพี่ชอบส่องด้วยนะคะ สำหรับ8คอยเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชอบส่องสำหรับ8คอย สำหรับ8คอยเนาะขอบคุณนะคะ
How you like that?
สำหรับการ support
You
ต้องอย่างนี้
gonna like that?
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องน้ำนะคะ เดี๋ยวต้องถามนี้ก่อน น้องน้ำไปขโมยเงินแม่มาหรือเปล่าเพราะว่าน้องเบนโตะ ขโมยเงินแม่ <laughs> พี่ต้องถามก่อนล่าสุดพี่โดนคนเอ็ดมาว่าแบบ อย่าให้ใครขโมยเงินแม่มานะอะไรเงี้ยคือแบบ อ้าวจริงดี ไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริงชอบคลิปที่ไปเที่ยวเวียดนามครับจริงหรอ โอเคตอนนี้ใกล้ๆนี้ก็จะมีทริปไปแบบไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นรอดูได้เลยค่ะพูดเลยว่าแต่ละทริปสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนแล้วก็แบบ สถานที่ที่บิมไปอ่ะ ไม่เคยมีใครเห็นเพราะว่ายังไป research มาแล้วว่าแบบ ยูทูบเบอร์แต่ละคนที่เขาไปเที่ยวกันอ่ะเขาชอบถ่ายกันแบบจริงจังมากเวอร์อะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยถ่ายแบบไลฟ์สไตล์เท่าไหร่บีมว่าบีมจะเป็นคนแรกๆเลยนะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เล็ก กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพูดเลยถึง 30,000 คอยจะเล่าอะไรเด็ดๆให้ฟังพูดเลยบีมไปเก็บประสบการณ์มาเยอะมาก พูดเลย8 วันก็ไม่หมดอ่ะ พูด8 วันอ่ะเล่า8 วันก็ไม่หมดเพราะว่าแบบ มันเยอะมากจริงๆที่ทุกคนเห็นอ่ะโอ้โหพูดเลยว่า น้ำจิ้มแต่ถ้าไม่ถึงบีมไม่เล่านะ พี่อุ้ยแน่ดีนะผมขโมยเงินเมียมาเฮ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ค่ะ รอให้พี่อุ้ยมาช่วยแล้ว <coughs> พี่อุ้ยบอกว่าพี่อุ้ยไม่เข้ามาเพราะว่า
ใหม่
พี่อุ้ยจะให้ทุกคนช่วยกัน
ดาวนี่ สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์
แน่นอนและบีมเชื่อว่าไม่ถึงหรอก <laughs> พี่อุ้ยไม่เข้ามาเพราะว่าวันนี้พี่อุ้ยมีธุระ
ฝรั่งเศส
ไป3วันเล่า8วันเลยเหรอ
ดาวนี่กลิ่นสวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศสหอมผ่อนคลายตลอดวัน
อุ้ยใครจะรู้ว่าบีมไปกี่วันคะ ใครจะรู้ว่าบีมไปกี่วันไม่บอกหรอกบีมอาจจะแบบลงแกล้งๆก็ได้ พ่ออือหือแล้วอะพ่อแบบ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเบนกินโดนัทด้วยนะ สวัสดีรักแท้แพ้ไม่รักด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนที่เข้ามาเลยนะใครเข้ามาก็ฝากทุกคนนะคะกด follow บีมไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้ส่งสติกเกอร์เซตนี้เลยถูกปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เซตนี้ไหมคะพี่ชอบส่งเซตหน้าฮอตอะที่มันเป็นรูปแมวนะคะ One Life คู่ปุ้ยอยู่ชนแน่ๆเดาเอาอ๋อ <coughs> เก่งอะ สวัสดี RK ด้วยนะคะ เก่งเก่ง <laughs> บิมอาจจะไปอยู่แค่วันเดียวก็ได้นะใครจะรู้แต่แบบเปลี่ยนเสื้อว่ะเปลี่ยนเสื้อบ่อยอะ ทำไมหนูไม่มีรูปแมวเอ้าจริงเหรอที่น้องน้ำส่งมาไม่ใช่รูปแมวเหรอ เว้ พี่รักแท้ พี่รักแท้แพ้ไม่รักโชค ดีจังเลยนะคะแต่ถ้าพี่รักแท้ได้แบบได้ส่ง คอยมาห้องนี้สัก 1,000อะไรอย่างเงี้ยจะขอให้โชคดีมากกว่านี้อีก ส่งหน้าฮอตอะไรอย่างเงี้ย บีมไปทำอะไรที่ห้องพี่อุ้ย ว้าว อุ้ยขอบคุณค่ะน้องนัชชาน้องนัชชาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วอยากรู้อยากรู้มาก <laughs> หมาตกใจขอบคุณนะคะ โอ้ยน่ารัก ขอบคุณครับ ดีค่ะสวัสดีน้องนัชชาด้วยนะไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลยน้องนัชชาไม่ไลฟ์สดหรอคะ หรือว่าแบบรอแต่พี่ โอ้ยรักแท้รักแท้ได้อีกแล้วนะ2,000น่ะ สติกเกอร์สวนสวยมากใช่ชอบมาก เขาเหมือนทำมาเพื่อเราอยู่นะ สวัสดีลุงจ๋าด้วยนะลุงจ๋าสวัสดีจ้า สติกเกอร์รอบเนี้ยเหมือนทำมาเพื่อบีมอยู่นะเพราะเราเป็นทาสแมวไง หนูไม่ขึ้นมา2 วันแล้วงับไม่สบายอ้าวจริงเหรอนัชชาเป็นอะไรคะ ป่วยเหรอ หายไวๆนะ อย่าไอเหมือนพี่นะ หวัดดีหลานบีม <laughs> หวัดดีจ้าลุงลุงเฮ็ดหยังอยู่จ๊ะ ทำอะไรอยู่ อย่าไอเหมือนพี่นะพี่ขอเลย ไม่หายสักทีอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครแว้นไปแว้นมาก็ มาคุยกันได้นะ แวะมาคุยกันได้นะคะ สวัสดีทูมา โปโลด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ธีรพัฒน์ด้วยขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลย เอ้ยสวัสดีพี่นาซาด้วยเอ้ยขอบคุณค่ะ พี่นาซานี่คือตามมาจาก YouTube ใช่ไหม เห็นพี่นาซาบอกว่าชอบคลิปเวียดนาม ทริปต่อไปมาเลเซียนะคะ ในงบ 10,000 บาทเท่าเดิม มีปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าจะไปเที่ยวไหนก็ตาม ไม่เกิน 10,000 นะบีม เพราะว่าไม่มีตังค์อ่ะ เออ เราเป็นคนจน ส่งของขวัญน่ารักน่ารักให้ VJ ได้นะคะ คิดว่า VJ น่ารักเท่าไหนก็ส่งเท่านั้นนะคิดเอา ใช่ครับ TikTok ก็ตาม โอ้เอาจริงๆอ่ะใน TikTok บีมค่อนข้างเขินนะ เพราะว่าแบบ TikTok บีมไม่ค่อยลงอะไรยกเว้นขายของ สวัสดีฉลามชอบคุณด้วยนะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เฮ้ย สุดปังว่ะ โอ้ยห้องนี้มัน โอ้ยห้องนี้ก็สายเปย์อยู่อ่ะจริง สุดยอดเลยขอบคุณเรนโบว์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ level up แบบ10เท่า100เท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีวีเจออมด้วยสวัสดีจ้า
เธอมาทำให้ละลาย
ชอบคลิปที่พี่อุ้ยโอบเอวบีม
เธอได้ตายแล้วตายอีก
บีมไม่พูดต่อบีมจะไม่เล่าอะไรทั้งนั้น ทาสแมวด้วยกันจริงเหรอ เลี้ยงแมวกี่ตัวเรนโบว์อ่ะ อุ้ยรักแท้ได้อีก2,000เขารวมเป็น6,000แล้วอะ <coughs> เรารวมเป็น6,000แล้วนะ ฮะ
ใจฉันเปลี่ยน เชื่อฉันได้
8ตัวเลยเหรอ
ยังกับเธอ
จริงเหรอ ทุกคนมินจะบอกว่าบีมต้องไปโพสต์งานก่อนนะ เดี๋ยวบีมขอลงก่อนแป๊บนึงได้ป่ะบีมขอไปโพสต์งานก่อนนะ ขอโทษนะคะทุกคนบีมขออนุญาตลงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงบีมต้องไปโพสต์งาน ขอโทษนะคะ เดี๋ยวมานะ ต้องมานะ มาคุยกันแป๊บเดียวจริง